สูตรนี้จ้าตีลังกาปลูกก็ขึ้นนะคะคุณยายบอกพยายามให้หน้าดินชุ่มชื้นเข้าไว้ ไม่เกิน15 วันคือที่คุณยายเกลี่ยๆไปน่ะ ปลูกยังไงก็ขึ้น ตีลังกาปลูกยังขึ้นเลยยายบอกนี่เพื่อนดู ดินชื้นมาก คืออย่าปล่อยให้แห้งอ่ะ อย่าปล่อยให้แห้งมากเหมือนตรงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูนี่ดาวกระจายค่ะเดี๋ยวแม่ก้อยก็จะไปโรยเช่นกัน โรยไว้ก็เกิดได้ตลอดชีวิตนะคะพอหมดรุ่นหนึ่งก็ต่อยรุ่นหนึ่งสำคัญคือดินต้องชื้นๆนะคุณยายบอกนะเพื่อนๆนะ นี่เพื่อนจ๋ามะขามเทศต้นที่อยู่หน้าสวนค่ะเพื่อนๆอู้มีแต่รถ ชอบจอดมา เด็ดกินนะคะ ปลูกอยู่หน้าสวนค่ะไม่หวงค่ะเพื่อนๆมาเด็ดได้เลยนี่คุณยายแม่ก้อยได้กินไปหลายฝักแล้วแม่
มัน
มันนี่ยายการันตีแล้ว
อร่อย
โอ้มะขามเทศนะคะปลูกได้ดีค่ะเพื่อนๆจ๋าที่แรงๆอ่ะ โคราชชัยภูมิปลูกดีมากเลยหวานมันอ่ะ สองคนที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือพี่ไก่กับพี่โกกินะคะเราก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู นี่ ไก่พี่โกกิ นี่ แม่ยายก็อยู่ทางนี้ แม่น้องก้อย
สำนักงานเขตห้วยขวาง เป็นประธาน เปิดงาน ผู้อำนวยการ ก็ขอขอบคุณ ผู้อำนวยการศรัทธา นายปราโมทอริยะ
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือการรีวิวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ มอเตอร์ไซค์คันนี้น่าขี่ไหมนี่รถไฟฟ้านะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ขี่ดีขนาดไหนสองคนที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือพี่ไก่กับพี่โกกินะคะเราก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู นี่ ได้พี่โกเก นี่ทางเข้าก่อนค่ะดอกจานค่ะเพื่อนๆค่ะสวยจังเลยเขาก็จะบานช่วงนี้แหละเพื่อนๆจ๋านี่เพื่อนๆจ๋ามะขามเทศต้นที่อยู่หน้าสวนค่ะเพื่อนๆอู้มีแต่รถ ชอบจอดมา เด็ดกินนะคะ ปลูกอยู่หน้าสวนค่ะไม่หวงค่ะเพื่อนๆมาเด็ดได้เลยนี่คุณยายแม่ก้อยได้กินไปหลายฝักแล้วมันไหมคะแม่
มัน
มันนี่ยายการันตีแล้ว โอ้มะขามเทศนะคะปลูกได้ดีค่ะเพื่อนๆจ๋าที่แล้งๆอ่ะ โคราชชัยภูมิปลูกดีมากเลยหวานมันอ่ะ นี่เราเดินมาในนาของเรานะคะที่นี่โคกหนองนาโมเดลนะคะบ้านแม่ก้อยพาทำค่ะเพื่อนๆนี่ต้นมะขามเทศมันๆฝักใหญ่ๆนะคะที่เรายืนกินกันเมื่อกี้นะคะนี่สวนแม่ก้อยอยู่ตรงนี้ทุกคน <laughs> ความฝันความสุขเล็กๆนะคะสำหรับ แม่ก้อยว่าน่าจะเป็นคนยุคนี้เลยล่ะเราอยากมาอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นา เราแบบ ไม่ค่อยจะอยากอยู่ในเมืองกันแล้วอะเรารู้สึกว่าชีวิตอย่างเงี้ยเป็นอิสระแล้วก็สบายใจมากๆนะคะเพื่อนๆนี่ โคกหนองนาโมเดล บ้านไร่แม่ก้อยพาทำค่ะทุกคน นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ วันนี้เรามีคุณยายมาด้วยนะแม่ก้อยก็ไปรับคุณยายมาค่ะเพื่อนๆคุณยายมาแล้วคุณยายจะมาตรวจสวน <laughs> ลูกๆหลานๆทำอะไรกันบ้างเนี่ย นี่ ดูน้ำในนาแม่ก้อยซะก่อน ชื่นใจมากๆเลยเพื่อนๆโอ้โหนี่ตรงนี้ตรงนี้ที่แม่ก้อยลงใหม่ มะนาวมะม่วงงามๆจ้าทุกคน ต้นไม้คุณยายเพาะไว้ให้ ค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็คอสมอสแบบ สีเนี่ยสีม่วงอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ้ะม่วงๆแดงๆเลือดหมูเงี้ยสวยมากๆเลยค่ะนี่คุณยายเพาะมาไว้ให้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า คุณยายบอกว่ารู้ว่าแม่ก้อยจะเริ่มทำสวนคุณยายอยู่บ้านคุณยายก็เพาะมาให้เลยเพื่อนๆนี่คือขยายใหม่หมดเลย คุณยายขยายไว้ที่บ้านไว้รอเลยเนี่ยแล้วก็ถุงเมล็ดพันธุ์ ดาวเรืองเพียบเลยเพื่อนๆ นี่มาเรามาอยู่โซนนี้กันแล้วค่ะเพื่อนๆนี่คุณยายกำลังตรวจงานอยู่เพื่อนๆปลูกตรงนี้ ชั่วโมงละ800น่าจะ8 หรือ 10 ชั่วโมงนะแม่ก้อยยังจำไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่สวยมากชิ้นนี้สวยมากใครมาก็ชมค่ะเพื่อนๆค่ะ โคกหนองนาชิ้นด้านหลังสวยมากๆที่คุณยายสงสัยอยู่ทำไมตรงนี้มีน้ำเพราะว่าตรงนี้เราขุดลึกด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะลึกไม่มากหรอกลึก 3 เมตรกว่าๆเพื่อนๆแต่มีน้ำกว่าทุกจุดเลยเนี่ยดูร่องนี้เนาะ นี่เทียบกับร่องนอกนี่ตรงนี้ เห็นไหมเหมือนยังตื้นค่ะเพื่อนๆก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะให้เพื่อนๆเห็น จุดตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้เรายังไม่เคยเห็นกัน จุดตรงนี้นี่ อันนี้ก็คือท้ายนาเลยเพื่อนๆจะไม่เคยเห็น เพราะแม่ก้อยไม่เคยพาเพื่อนๆเดินมาตรงนี้ วันนี้พาแม่เที่ยวนานะคะเพื่อนๆค่ะ รีต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เมนูอาหารวันนี้นะคะ ก็คือไก่นึ่งนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มพริกขี้กาของคุณยายทำแม่เพื่อนๆ แล้วก็ลูกๆไม่ค่อยถามกินยังไงคะไก่นึ่งมานะ หาวิธีกินไก่นึ่งนะคะ เนื่องจากเด็กๆสมัยนี้เขาไม่เคยเห็นไก่เป็นตัวอย่างนี้นะคะ นี่คุณยายนึ่งมา แล้วก็เลือกก็คือตามหลักก็ต้องสับมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหมือนไก่ เหมือนอะไรนะ ข้าวมันไก่อะค่ะ คุณลูกขาเหมือนกันค่ะ เนี่ย คุณลูกก็บีอย่างนี้นะคะ บีชิ้นพอคำค่ะ แล้วก็จิ้มไปดีนี้นะคะ แล้วก็ชิมนะคะคุณแม่ก็จะทานเผ็ดไม่เก่งนะคะเพื่อนๆ
ต้นนั่นอะไรนะต้นนั้น
เนี่ยก็เนี่ย ข้าวในนาเรา
เดาทั้งนั้น
เป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิจากที่นาเราเอง คุณยายแม่ก้อย นำเมล็ดพันธุ์นะคะ ดอกดาวเรือง ดอกดาวกระจาย แล้วก็อะไรเอ่ยนี่เพื่อนๆดู อันนี้ก็เป็นทองอุไรค่ะ จะมาปลูกวันนี้นะคะมะขามเทศมีน้อยหนามีค่ะเพื่อนๆโอ้เยอะมากเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอย่างนี้เลย คุณยายตากเมล็ดพันธุ์แล้วก็ หาเมล็ดพันธุ์มาให้แม่ก้อยเพื่อนๆดู ดาวเรืองดาวกระจายทองอุไรโอ้โหเดี๋ยวเราก็จะ มาโรยบริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะ น่าจะแบบ รดให้ชุ่มวันมารดครั้งได้เลย แต่ต้องรดให้ชุ่มนะ เนี่ย มะละกอมีค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้เยอะเยอะโอ้เสือสาดตรงนี้ออก แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลย
ก็มายกแปลงผักยกร่องผักไว้แล้วนะคะ แล้วก็โรยปุ๋ยขี้หมูขี้วัวรองพื้นกลบนะคะ สับหน้าดินเรียบร้อยแล้วคุณยายก็มาเกลี่ยด้านข้างต่อนะคะ เพื่อจะปลูกไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกชอบแดดชอบน้ำนะคะ เราจะปลูกไว้ด้านนอกเลยนะคะ ภายในแสลมนี้จะเป็นปลูกคะน้าปลูกกวางตุ้งปลูกหอมแดงอย่างนี้นะคะ เพื่อนนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆที่ สวนของแม่ก้อยนะคะบ้านไร่แม่ก้อยพาทำเนาะนี่ด้านนอกนะคะ นี่
สูตรนี้จ้าตีลังกาปลูกก็ขึ้นนะคะคุณยายบอกพยายามให้หน้าดินชุ่มชื้นเข้าไว้ ไม่เกิน15วันหว่านเมล็ดไปงอกแน่นอนเพราะว่าคุณยายมาตรวจแล้วว่านี่เป็นหน้าดินดีมากๆคือที่คุณยายเกลี่ยๆไปน่ะ ปลูกยังไงก็ขึ้น ตีลังกาปลูกยังขึ้นเลยยายบอกนี่เพื่อนดู ดินชื้นมาก คืออย่าปล่อยให้แห้งอ่ะ อย่าปล่อยให้แห้งมากเหมือนตรงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูตรงนี้จะแห้ง แห้งไป ว่ารดน้ำไม่ถึงอ่ะดินก็จะแข็ง เมล็ดก็จะงอกยากอ่ะนะ ไม่ได้
ขึ้นอยู่
ค่ะตรงนี้ตรงนี้
นี่เมื่อไหร่เองเลยใช่ใช่ไหมใช่
ใช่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  ใช่ค่ะแม่ใช่หว่านไว้อยู่บริเวณที่คุณยาย เกลี่ยหน้าดินแล้วก็พรวนดินแล้วนะคะตรงนี้เราก็รดน้ำชุ่มพอประมาณแล้วแหละแต่ตรงไหนที่แข็งๆก็คือไม่ได้รดอะเนาะ ยายบอกว่าให้เตรียมมาโรยดอกดาวเรืองได้เลย มีทั้งดาวเรืองแล้วก็บานไม่รู้โรยไม่รู้โรยด้วย
ต้องไปว่านทางโน้นลมมันพัด
พอลมมันพัด
เดี๋ยวมันจะได้มานี่
อยากให้ไปเริ่มต้นตั้งแต่หัวมาเลย นี่จ้าเพื่อนๆหวานเลยค่ะเพราะว่าลมจะไปทางนู้น ตรงนี้คุณยายพรวนดินแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆไง มันก็โรยดาวเรืองรอบๆคือคุณยายบอกว่าอยากจะให้เป็นลักษณะเป็นอยู่ขอบๆทั้งหมดเลยนะคะดาวเรืองบานมิรุโรยค่ะเพื่อนๆพยายามเกลี่ยไปออกไปนะคะ ถ้าเขาขึ้นเป็นกระจุกมากก็สามารถจับแยกไปใส่ดินปลูกถุงปลูกได้เลยค่ะบริเวณดินตรงนี้ดีอยู่ นี่คือเม็ดฟักทอง ต้นฟักทองเกิดแล้ว อีโอมี่ค่ะดอกผักเสี้ยนฝรั่งดอกใหญ่ๆยังไงแม่ก้อยจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูนะสวยมาก คุณยายก็เก็บเมล็ดพันธุ์ออกมาให้นะคะแบบเป็นดอกผักเสี้ยนกินไม่ได้นะคะแต่ดอกสวยมากออกบานเย็นชมพูดอกใหญ่สูงแบบเมตร2 เมตรเลยโรยสลับกับ ดาวเรืองได้เลยค่ะเพื่อนๆ เทคนิคคือดินชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆจ๋าโรยแล้วอย่าทิ้งนะ ต้อง มาราดรดน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าดินแห้งๆไม่งอกนะคะอยากงอกก็คือ ต้องใช้น้ำอ่ะเนี่ยราดรดน้ำแบบคุณยายเลย ราดให้ชุ่มชื้นราดให้ชุ่มชื้นดียังไงราดหนักๆนี่2 วัน 2 วันเพื่อนๆมาลดก็ได้อ่ะเพื่อนๆนี่ดอกคิวมี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวแม่ก้อยโรยฟักนะคะเป็นฟักลูกยาวๆค่ะเพื่อนๆจ๋า เขาก็อายุประมาณ อายุน่าจะสักประมาณ 2-3 เดือนได้ไหมคะแม่2-3 เดือนได้อยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเราโรยเลยให้เขาเลื้อย
มันปลูกง่ายอยู่นะมันขึ้นง่ายอยู่นะ
ง่ายขึ้นง่ายอยู่นะคะ
ลงไปข้างโน้นแบบลึกเลย